บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน โนเกีย N9 Touch Smartphone
Advice แหล่งรวมไอที
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Weekly C3 นะคะต้องบอกว่าหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในปีนี้เนี่ยทำให้ traffic ข้อมูลหรือว่าการเข้าถึงการจราจรข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมากถึง 40% เมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะหลายคนต้องใช้คำว่าสำลักข้อมูลเพราะว่ามีข้อมูลจากสื่อต่างๆมากมายวันนี้ซีมีหนึ่งสื่อที่น่าสนใจเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะที่ทำคลิปวิดีโออธิบายเรื่องของวิกฤตการณ์น้ำท่วมเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน กลุ่มนี้มีชื่อทีมว่ารู้สู้ Flood ซึ่งหลังจากปล่อยคลิปไปเพียงแค่ 3 วันก็มีคนดูเกือบ 100,000 วิวทีเดียวนะคะเราไปดูกันก่อนเลยว่าคลิปนี้อธิบายน้ำท่วมเข้าใจง่ายอย่างไรบ้างค่ะ
สมมุติรัฐบาลประกาศว่าน้ำจะท่วมเขตเสลดเป็ด1 เมตร บ้าน A และบ้าน B อยู่ในเขตเดียวกัน แต่ความสูงของบ้านไม่เท่ากัน อาจเกิดความสับสนได้ว่า 1 เมตรของบ้านใคร นั่นเป็นเหตุให้รัฐบาลจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์น้ำเป็นระดับน้ำที่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เพื่อที่แต่ละบ้านจะได้ประเมินสถานการณ์บ้านตัวเองได้อย่างใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุด
ซีมีโอกาสได้นัดสัมภาษณ์ผ่านทางออนไลน์นะคะกับกลุ่มทีมที่มีชื่อว่ารู้สู้ฝัดทีมนี้เราไปพบกับเขาเลยค่ะ
มันเริ่มต้นจากการที่เรา อยากช่วยอะไรบางอย่างกับภาวะน้ำท่วมแล้วเราก็ค้นพบว่า จริงๆแล้ววิธีที่ดีที่สุดในการ อาสาสมัครก็คือเอาความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีมาทำให้มันเป็นประโยชน์ มันเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆที่ มีความ ชำนาญเป็นอาชีพสายอาชีพเราก็เลยรวมตัวกันว่างั้นเราจะ หยิบปัญหาหนึ่งซึ่งเกิดในภาวะน้ำท่วมนี้ก็คือภาวะข้อมูลท่วมซึ่งมันเต็มไปหมดมันล้นไปหมดในข้อมูลที่เยอะแยะแล้วมันไม่มีการจัดระเบียบเราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้อันไหน work ไม่ work ก็เลยอยากรวบรวมข้อมูลเหล่านี้จัดการให้มันเป็นระบบแล้วก็ ทำเป็นวิดีโอข้อมูลอินโฟกราฟิกชุดหนึ่งที่ให้คนดูง่ายและให้เกิดความเข้าใจว่าเอ๊ะในภาวะน้ำท่วมนี้สถานการณ์จริงๆมันเป็นยังไงกันแน่ภาวะน้ำท่วมนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงและเราจะเข้าใจกับมันและ เมื่อเราเข้าใจมันเราก็จะอยู่ร่วมกับมันได้ดีขึ้นจัดการกับมันได้ดีขึ้นนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงทำวิดีโออินโฟกราฟิกชุดนี้ครับ
คุณผู้ชมคะโลกออนไลน์นาทีนี้นะคะเหมือนกล่องข้อมูลใบใหญ่ๆที่มีข้อมูลให้เราเลือกรับได้แบบสารพัดสารพันเลยนะคะอย่างไรก็ดีขอให้คุณผู้ชมมีวิจารณญาณในการเลือกรับข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือรวมไปถึงใช้ข้อมูลเหล่านั้นให้คุ้มค่านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ